สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวนะคะทักทายมื้อนี้เสาร์วันที่ยี่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอีกห้ามื้อนะคะจะถึงวันปีใหม่นะคะบางคนบอกว่าปีใดก็คือเก่านั่นล่ะนะคะก็ตื่นเต้นนำหมู่เพิ่นนี่แหละนะคะปีใดจะคือเก่าคือใหม่กับทุกมื้อทุกวันเฮาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงไปนะคะอยากให้ทุกคนได้ยังก็มีความสุขทุกๆวันนะคะเป็นอย่างเป็นตรงตื่นเต้นในปีใหม่เป็นอย่างต้องตื่นอ่าตื่นเต้นในการส่งท้ายปีเก่าเพราะว่าอย่างมันก็เป็นประเพณีว่าบางคนน่ะหามือเริ่มเริ่มต้นในการทำดีหรือในการที่จะเฮ็ดอย่างสักอย่างหนึ่งจักสิเอามือใดก็เลยว่าปีใหม่เปลี่ยนพศใหม่ นะคะก็จะได้เฮ็ดอย่างก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาแบบนี้นะค่ะอุ้ยแสงได้เลยแสงได้นะคะก็เพราะว่าอย่างเป็นการให้กำลังใจกับตัวเอง มื้อนี้จริงๆก็เป็นมื้อครบรอบวันเสียชีวิตของคุณพ่อของคุณครูนะคะ ก็บ่ทันได้ทำบุญหยังกับเพิ่นดอกแต่ว่าก็ติดไฟแสงสี <laughs> ตกแต่ง ที่อยู่ให้เพิ่นอยู่บ้านครูนะเอาพ่อครูนะไว้อยู่บ้านเลยนะคะใส่ชื่อว่าศาลาตาแสงนะคะพ่อชื่อแสงนะ <laughs> ก็เลย เพิ่นก็ จากไปสิบห้าปีแล้วนะคะคิดฮอดคิดถึงแต่พออย่างพอคุณงามความดีได้เป็นคุณครูบาอาจารย์ได้นู่นนี่พ่อของครูเป็นทหารนะคะเป็นทหารสื่อสารเห็นเพิ่นออกรบเนาะอยู่ทางน้ำยืนสินะครูก็เคยไปได้เคยไปพอครูเคยไปอยู่ตรงนั้นนะคะครูก็เคยไป อยู่น้ำเพิ่นนะคะช่วงปิดย่ามอ่าอย่างก็ปิดเทอมสินะคะตอนสมัยเรียนวิทยาครูก็ได้ก็ไปหาพ่อสินะคะไปเบิ่งก็ได้อยู่ในช่วงเพิ่นก็มีมีได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดคือการสินะคะ ก็เป็นลูกทหารเนาะค่ะเพราะว่าใจ อ่าใจที่เฮาเห็น ทหารเพิ่นเสียชีวิตเพิ่น ต่อสู้เพิ่นรบเพิ่นสูญเสียอวัยวะนั่นคือความรู้สึกที่เฮาแบบ เคยรู้เคยเห็นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยบางทีนั่งกินข้าวนำกันบอกว่าอาคนนั้นเสียแล้วจังซี่น้าคนนั้นเพิ่นเสียแล้วจังซี่นะเฮาก็ รู้สึกใจหดหู่ยิ่งมาเห็นแบบผู้มือนี่มันโซเชียลเฮ็ดให้เฮาเห็น ภาพเห็นบรรยากาศต่างๆอู้ยนะคะ มันก็หดหู่ใจนะคะอยากให้มันสงบ สุขไวๆนะคะอยากให้เฮาแบบ อ่าเสร็จภารกิจตรงนี้นะคะอยากให้เพิ่นกลับไป สู่บ้านสู่ครอบครัวแล้วก็ทุกคนกลับบ้านกลับช่องนะคะแยกย้ายกันไปเฮาก็ภาวนาว่าให้มัน จบสิ้นในเหตุการณ์นี้โดยเร็วนะคะสงสารเฮาบ่แม่นลูกบ่แม่นหลานเฮาเป็นประชาชนชาวไทยเฮาก็ยังรู้สึกโอ้โอ้ยเมื่อยค่ะอ่อนใจอ่าอยู่เถอะอยู่ทางอำเภอบุญทริกหรือคุณครูเคยไปอยู่ได้เฮียนปหนึ่งปสองอยู่อำเภอบุญทริกพุ่นได้ค่ะ <laughs> จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลย หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผูกพันแล้วก็มีความรู้สึกปรากฏเห็นแบบนั้นนะคะนี่คือความทรงจำที่คุณครูจำได้แล้วก็ยิ่งมาเห็นบรรยากาศแบบนี้เขาก็คิดคอ นะคะวันนี้วันวันของพ่อของคุณครูก็เลยเออ อารมณ์หนึ่งมันก็จะกลับขึ้นมานะคะเลือดของนักสู้ปรากฏขึ้นมาเช่นเดียวกันอ่ะให้กำลังใจอย่างอย่างคุณครูเห็นหมู่บ้านครูก็เว้าคลิปมันอาจจะสวนกันกับเสียงผากในหมู่บ้านก็เลยเห็นบรรยากาศการเว้านี่มันมันมันบ่ได้ซึ้งใจ เห็น อ่าบุ๋มปนัดดา หรือแม้กระทั่งของในวงการหมอลำเฮาก็ขออนุญาตเว้าถึงคือทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นอ่าได้รวบรวม ปัจจัยเนาะค่ะเพื่อที่ซื้อสิ่งของไปฝากให้กับทหารหาญ ใน แนวรอยตะเข็บของชายแดนที่เพิ่นกำลังต่อสู้กันอยู่ส่งข้าวของไปจังซี่นะคะ อ่ามีน้องอุ๋งอิ๋งกระทั่งทีมงานทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นนะคะที่ไปมอบนะคะไปมอบให้กับทหารหาญโอ้ยมันเป็นภาพแห่งความประทับใจเป็นความรู้สึกที่ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะลูกๆศิลปินเฮากับหลายๆคนหลายๆท่านที่เพิ่นยังก็มอบเงินนะคะบริจาคไปนำกันเพื่อที่จะซื้อข้าวซื้อของไปให้ทหารหาญเห็นบอกบางทีเพิ่นรบเนาะเพิ่นเอาภาพที่เพิ่นกำลังรบกำลังต่อสู้ยิงกันปังปังปังมามันนึกถึงบ่แม่นว่าเฮาเบิ่งหนังเด้ครู่ว่าเหมือนเฮาเล่นเกมเคยเคยคือพอเห็นลูกๆหลานๆเฮาน่ะเล่นเกมยิงปืนกันนะโอ้แล้วก็ระเบิดบูมบูมขึ้นมานั่น เฮาก็มีความรู้สึกว่าหดหู่ใจว่าโอ้ยเมื่อใดมันจะสิเรียบร้อยตรงจุดนั้นเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจของเฮาเล็กๆน้อยๆนี่ถือว่า มันเล็กน้อยเล็กน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับการที่ต่อสู้ในชายแดนเพราะฉะนั้นกิจกรรมดีๆสิ่งดีงามแบบนี้ค่ะ เฮาต้องยกย่องชมเชยนะคะอย่างโรงเรียนของคุณครูเนี่ยก็มีกลุ่มที่เพิ่นมารับบริจาคเอาไปมอบคือกันนะคะคุณครูก็เป็นอย่างก็เป็นผู้รับผิดชอบในโครงการนี้ก็เฮ้ยเฮ็ดไปมอบไปค่ะทั้งสิ่งของทั้งอาหารแห้งทั้งเงินนะคะมีหมดสุอันสุแนวนะคะรวบรวมกันไปส่งมอบไปเป็นระยะระยะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งใดเล็กๆน้อยๆที่เฮาเฮ็ดได้ ก็ถือว่าร่วมทำบุญนำกันเพราะฉะนั้นเพิ่นเฮ็ดดีเฮาก็ต้องมาเว้าถึงนะคะลูกๆผู้ใดหรือพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ใดคนใดที่เพิ่นมีความประสงค์เขาก็สามารถบริจาคได้หลากหลายเส้นทางของมูลนิธิใกล้บ้านท่านนะคะรับบริจาคโอ้เยอะแยะนะคะเห็นบอกบางคนเนี่ยสูญเสียบ้านเรือนบ้านช่อง ไป จักสิเฮ็ดว่าจังใดเนาะภัยสงครามความ ที่เขาจะกลับมาบ้านแล้วผู้คนอื่นกลับมาพอมีเฮือนแต่เฮากลับมาแล้วเฮือนซ่านก็เหียก็หายเพราะฉะนั้นกำลังใจสำคัญที่สุดนะคะให้กำลังใจกันและกันค่ะโชคดีมีชัยเด้อคุณครูก็ได้ แล้วก็โชคดีมีชัยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะคะให้กำลังใจกันทุกมื้อทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ
อยู่เถียงนาน้อยนั่งคอยผู้ลังคนไทบ้านเขาสาจนจนว่าแม่นามนไปมีผู้ใหม่ลืมแล้วปนโก อ้อมบักหอยใส่ผักใส่ ไปหากินปลาวังไม่ที่บนผู้หายนอนไห้อยู่เที่ยงย้ำบุญเดือนหกฝนก็ตกลงมาแล้วกบเขียดห้องอยู่เซลเซลไถนาใจแป้วขาดคนคู่เคียงเคยหิวผู้น้อยเก็บปลาขี้ไถมาแกงกินเที่ยงชีวิตมีสุขแบบพอเพียงเพียงแค่นี้เจ้าคงไม่พอ ไปแล้วอัดลาดจะคงตัดขาดความหลัง ใจไอ้หมุนเพห้างพังพี่โทพี่ทังหมดบังแล้วเนาะนั่งงอยคันแท้แล้วไปแล้วใจมันท้อสิมีแห้งไถบ่นอแข้งขาลาลอยเมิดแหงตามข่าวคนงามบ่รู้สิตามอยู่มองใด ฝากเสียงตามสายลมไปว่าตัวบักไอคิดหอดเจ้าแหงถ้าอยู่มองเก่า มองเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงเถียงนาน้อยโนนดินแดงยังรอคำแพงหวนคืนกลับมา ไปแล้วอัดลาดจะคงตัดขาดความหลัง ใจไอ้หมุนเพห้างพังพี่โทพี่ทังหมดบังแล้วเนาะนั่งงอยคันแท้แล้วไปแล้วใจมันท้อสิมีแห้งไถบ่นอแข้งขาลาลอยเมิดแหงตามข่าวคนงามบ่รู้สิตามอยู่มองใด ฝากเสียงตามสายลมไปว่าตัวบักไอคิดหอดเจ้าแหงถ้าอยู่มองเก่า มองเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงเถียงนาน้อยโนนดินแดงยังรอคำแพงหวนคืนกลับมา